คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ใครไม่รวย เรารวย คลิปนี้มีเลขเด็ด แอดหนาวน้ำค้าง เข้าต่อเนื่องมาแล้วสามงวด และแม่สารคาม พร้อมสถิติย้อนหลัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มต้นจาก แอดหนาวน้ำค้าง สถิติย้อนหลัง สามงวด สิบหก กันยายน ให้ล่าง สี่หก มาล่าง สี่หก จริงๆค่ะ หนึ่ง ตุลาคม ให้เลขล่าง สองศูนย์ งวดนี้ไม่มาล่างนะ ไหลขึ้นบนฟ้าจ้า สิบหก ตุลาคม ให้ หกสี่สี่ เข้าสามตัวกลับ สุดปังค่ะ และยังให้ หกสี่ บนนะคะ ก็ขึ้นบนจริงๆด้วยค่ะ สรุปสถิติสามงวด เข้าต่อเนื่องมาแล้วทั้งสามงวดเลยค่ะ และสำหรับงวดนี้ แอดหนาวน้ำค้างก็ให้มาแล้วนะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้มีหลายใบหน่อยนะ เพราะว่าจะมีชุดบนฟ้าและชุดลงล่างนะคะ เริ่มต้นจากใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นเลขสามตัว แอดไม่อ่านละกันเนาะ ให้เพื่อนๆแคปเอาไว้ดูประกอบการตัดสินใจละกัน ชุดบนฟ้าใบที่สองจะเป็นชุดคัดเน้นๆนะคะ ให้สามตัวก็คือ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า สามตัวรอง เก้าสี่ห้า เก้าศูนย์สี่ และ เก้าศูนย์ห้า นะคะ ให้เลขสามตัวหามเบิ้ลมาด้วยค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง และ ห้าหนึ่งหนึ่ง ให้เลขสองตัว ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่เก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า และ ห้าเก้า นะคะ ต่อด้วยใบล่างชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งจะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเก้า สองหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่ง และ สองสอง สำหรับใบที่สองจะเป็นชุดเน้นชุดตัดของเขานะคะ ก็คือให้เน้นสุดๆ เก้าสี่ และ เก้าหนึ่ง ค่ะ ส่วนตัวกันให้กัน หนึ่งสอง กับ หนึ่งสี่ นะคะ ตัวเลขก็จะดูเยอะนิดนึง เพราะว่าแยกบนกับล่างเนาะ ยังไงก็ลองนำไปพิจารณาเทียบชนกับสำนักอื่นดูค่ะ ขอให้งวดนี้เข้าอีกเดินดีเป็นงวดที่สี่นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปดูข้อมูลตัวเลขของแม่สารคามกันบ้างค่ะ สถิติย้อนหลัง ห้า งวด สิบหก สิงหาคมให้ แปดสอง เข้า แปดสอง บนฟ้าค่ะ หนึ่ง กันยายนให้เลขเด่น สี่ กับ เจ็ด เข้าเลขเด่นนะคะ เลขสองตัวไม่เข้านะ สิบหก กันยายนให้ สองหนึ่ง ออก หนึ่งสอง ขึ้นบนนะคะ หนึ่ง ตุลาคมให้ หกหก ออก หกหก ลงล่างค่ะ และล่าสุด งวดที่ผ่านมานะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่สองตัวไม่เข้านะคะ เข้าแค่เลขเด่นเลขหกค่ะ สรุปสถิติห้างวด เลขวิ่งเข้าทั้งห้างวดนะคะ แต่เลขสองตัวเข้าสามงวดค่ะ สำหรับงวดนี้แม่สารคามก็ให้มาแล้วนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เลขสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งสาม และ หนึ่งสอง ซึ่งเลข ศูนย์สาม ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้านะคะ สำหรับเลข หนึ่งสอง ก็ยังตรงกันกับเลขล่างของแอดหนาวน้ำค้างด้วยค่ะ ขอให้เลขของแม่สารคามกลับมาทำผลงานปังๆในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้แก่ทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ